สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง mR Orangiz กันด้วยจ้าวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Identity V กันอีกแล้วจ้าทุกคน วันนี้จ้าทุกคนเราจะมารีวิว skin zouzou ของแม่มดสาวกันนะจ้าทุกคนที่เพิ่งเข้ามาแบบสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เลยนะจ้าทุกคน แต่ว่าจะเป็นแบบเช่าเนาะ <laughs> พอดีว่าเก็บเกลือม่วงไปซื้อ skin แมรี่อยู่นะจ๊ะทุกคนที่มันใกล้จะเข้ามาเนาะ คือแบบโอ้มันสวยมากนะจ๊ะทุกคน แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าในเกมจริงจะเป็นยังไงเนาะ แต่ตอนนี้เรามารีวิว skin นี้กันก่อนนะจ๊ะทุกคน เหมือนน่าจะเข้ามาวันที่ 20มา skin แมรี่นะ นี่ดูชุด โอ้โหแบบ เขียวกว่านี้มีอีกไหมนะจ๊ะทุกคนเป็นยังไงก็ไปดูกันในเกมเลยนะจ๊ะ มาแล้วเจอห้องกันแล้วจ้า เดี๋ยวดูซิเพื่อนร่วมทีมเรามีใครบ้าง มีน้ำหอมเกือบแดงกับราชินี มีเกนะจ๊ะทุกคน สมาราไหม มีความไฮกันด้วยนะจ๊ะ มีการทักทายนะจ๊ะทุกคนมีมารยาทหนึ่งเนาะ งงมากไอ้นี่ก็ไฮตอบเขาด้วยมีเขาไฮตอบกันหมดเลยกูต้องไฮตอบเขาไหมเนี่ย <laughs> อะไรกันนะ โหแล้วด่านก็คือแบบความทรงจำนีโอไปเลยนะ เกลียดมากไม่ชอบเลยด่านเนี้ยลำไยไม่ไหว เขาสวัสดีกันสองคนนั้นน่ะ <laughs> อีโคบอกไอ้ห่ากูไม่น่าสวัสดีมึงเลยผีข้ามกูไม่ได้ไง ทีมเรานะคะทุกคนมีประมาณนี้เนาะ เลือดอยู่นะค่อนข้างครบเครื่องเด้อ กระจกแตกแล้วโอ้ยมาแล้วจ้าโอ้โหดูชุด <laughs> เขียวไม่ไหวเลย <laughs> ชุดเขียวมากมาเดี๋ยวเรามาปั่นตรงนี้กันดีกว่านะจ๊ะ ตรงนี้หวังว่าฮันจะไม่มาไล่เราเป็นคนแรกนะ ไม่อยากจูงอยากปั่นชิวๆเนาะ มา ปั่นกันเลย ก็แกะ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  ชุดคือแบบ โอ้โหคือเขียวไม่ไหวแล้วนะแกคือแบบ เขียวมาก ตรงหัวนี่ก็คือมีที่ติดด้วยนะจ๊ะคนเป็นแบบเครื่องประดับใดๆเนาะ accessory ไอ้ฮะโอ้ยฮันเตอร์เป็นแมรี่นะคะเนี่ย แล้วก็เราเจอย่าแมรี่อีกแล้วนะจ๊ะ แล้วล้มเลยอีเก๋มึงเร็วเกินไปมากโอ้ my god เกินไปไหมอ่ะเพิ่งโดนตีเมื่อกี้เองนะลูกโอ้โห เราจะไม่ไปช่วยเด็ดขาดทีมเราโคก็มีนะ ล้มเร็วขนาดนี้ขายสักเฟสหนึ่งก็ได้นะจ๊ะว้ายโอ้ my god ตกใจไปเลยกำลังพรรณนาพร่ำเพออีบ้านี่เฮ้ยแล้วมันสลับมาดิเหรอไม่ไปเฝ้าเหรอลูก อะไรอ่ะทำไมมาไล่กูเนี่ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่า โอ้ยไม่ทันนี่เลยไม่ทันโอ้ย อีนางนี่ตีฉันทำไมฮะเดี๋ยวโดนสาบหอยนะมึงเดี๋ยวก่อน อะไรอ่ะ ทำไมมันตีฉันเฉยเลยโหเศร้าไว้เห็นไหมโดนช่วยฟรีเลยบาย เราปั่นไฟต่อไปดีกว่านะจ๊ะทุกคนอีนี่คือมาเอาแผลอีแพทคืองงนะมาทำไม ไม่เฝ้านะจ๊ะทุกคนมาเอาแผลกูเฉยเลยอ่ะ อ้าวโดนตีกันรัวๆตอนนี้เจ็บกันทั่วหน้ากันเลยทีเดียวมีใครสามารถมีอุฉันได้บ้างไหมเนี่ย เราปั่นเครื่องนี้เสร็จก่อนแล้วกันเนาะค่อยไปแบบ ช่วยเพื่อนอะไรอย่างงี้นะ70กว่านะจ๊ะทุกคนตอนนี้คือเจ็บแล้วแบบผ่านช้าแกถ้าแมรี่เขาจะเอา perk มานะโอ้ยเศร้าจังเลย โอ้ยเก๋มาเก๋โทรมาเอ้ยรับสายนะจ๊ะทุกคนสายรอเสียง มาอย่างเอ้ยเก๋มาแล้วฮิวฉันหน่อยเอาเขาปั่นก่อนแล้วอะ งั้นปั่นเครื่องนี้เสร็จก่อนก็ได้เอ้ามึงรอดมาได้ไงเนี่ยอีเก๋อีโคโดนเฉยเลย เอาไม่เป็นไรความเข้าไป ฮิวฉันหน่อยเออเดี๋ยวฉันฮิวแกก่อนนางตัวนั่งนะ ไปค่ะ โอ้ยเรืองแสงสองเนี่ยจัดคนไม่ได้อีแพทเอ้าอีน้ำหอมอะไรของมึงเนี่ยโอ้ยจะพูดอะไรไม่ทันได้พูดเลยอะไรอ่ะมึงไปแจกแผลเขาฟรีๆเฉยเลยงงนะ โหแล้วใครจะไปช่วยนักบินกองทัพเนี่ยกูฮิวกันอยู่บนนี่เลย ไกลมากอีน้ำหอมคือไปแจกแผลฟรีงงนะ เอาได้ค่ะโดนเสกกระจกสมน้ำหน้าอีเวนโง่นัก มา เราจะทำภารกิจช่วยเพื่อนมึงโดดเข้าไปก่อนเลย มา สปรินต์ค่ะเกเปิดวาร์ปลงไปนู่นแล้ว เราจะไปปั่นไฟดีไหมเนี่ยหรือว่าจะช่วยเพื่อนไปซับไหม เฮ้ยเพื่อนเรานั่งตรงนั้นเหรอไปช่วยเอง มา เดินทางไปช่วยเพื่อนค่ะแม่ปั่นแล้วตอนนี้ไม่มีใครปั่นแล้วค่ะ บอกเลยสกินสวยนะ สีแบบเลิศอะสีแบบปังมากเหมือนอีเกจะไปช่วยงั้นเราปั่นแล้วกันนะ ตัวนี้ปั่นได้นิดหน่อยนะ มันจะเป็นเครื่องเก่าอีน้ำหอมนะ ค่ะ เราช่วยกันออกมาแบบนี้ตอนนี้คือแบบทุกคนเจ็บทุกคนนั่งอ่ะจริงๆมีสิทธิ์แพ้สูงนะคะเอาโดนอีกหนึ่งนะคะน้ำหอมสวัสดีค่ะมาฮิวค่ะ นางเกือบแดงนะคะ น้ำหอมคือฮิวชาอีแพทก็ฮิวชาเหมือนกันโอ๊ยอะไรโอ๊ยแหลกเฉยเลยอยู่ดีก็ค้างมันมาแน่เลยอีหอยมาฉันไปช่วยก่อนแล้วกันฉันมีสาบสาม ถ้าฉันจำไม่ผิดอีนี่มีตัวทองนะเหมือนได้ยินเสียงนางกดชัยนะคะทุกคน อีนี่รีบตีงงค่ะตีเก้าอี้หนึ่งสาบหอยไปนั่นเห็นไหมนางกดตัวทองจริงๆด้วยงงนะคะรีบกดทำไมเนี่ย สาบมันเอ้าตัวทองมันนานโอ้ยไม่น่าเลยเสียสาบฟรีไม่นะอีเก๋เดี๋ยวฉันสาบให้ อีเก๋เอออุ้ยมันไม่เข้ามาไม่เป็นไร กลับไปปั่นต่อดีกว่าจะทุกคนบ้านเล็กตรงนี้ไอ้น้ำหอมอยู่มาฮิวต่อไหมลูก มาฮิวต่อค่ะตรงนี้ไม่มีห้องวีสบายใจขึ้นมาหน่อย โอ้ my god แมรี่โอ้ยโอ้ยเก๋โอ้ยอีนี่ เปิดวาร์ปเข้ามานะคะทุกคนน่าสงสารเขานะคะ มาตีกูแน่โอ้ยอย่านะอย่า ทำอะไรนะฮะตีฉันอย่างนั้นเหรอนี่ skin ใหม่ zouzou ไม่รู้จักเหรอ นี่คือยังไงอีมหอมนี่มึงมาทำไมมึงหนีไปไปปั่นเครื่องอื่นเราจะช่วยกันอยู่ตรงนี้ support เองอีเก๋ไม่ฉันหิว โอ้ยเรื่องแสงส่องโอ้ยมันมากลับมาแล้วอย่านะ อย่าเอ้ยกูสามหอยก่อน โอ้ไม่นะเก๋จะพับไม้ทันไหมเนี่ย ยืนทำไม โอ้ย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 ไม่นะโอ้ยไม่ก็ sorry เก๋อีเก๋อีเก๋กูสปีนไปอีเก๋อีเก๋ โอ้ my god อีเก๋ไม่ทันแล้วค่ะบ๊ายบาย see you again โอ้โห เอาหลุดว่ะเลิศฮิวฮิว อ่ะกูฮิวต่อก็ได้มาเฮ้ยอีเก๋หลุดนะเลิศ เอาตายโอ้ยไม่น่ารอดจริงๆชีวิตนะคะทุกคนตอนนี้คือเจ็บกันหมดเลยนะชิบหายมากตาเนี้ยบอกเลยชิบหายมาก ฮิวค่ะทุกคน แล้วคือแบบสองตัวนี้ฮิวช้าด้วยนะ <laughs> ลานชาติจะเสร็จแล้วจ้ะทุกคน เออคนนี้อ๋อโอ๊ยมันมาเหรอหัวใจเต้นอะ มาปะเนี่ย อุ้ยมันเสกกระจกไปไหนไม่รู้เสกไปไหนงงปั่นต่อมา หวังว่ามันจะไม่มีเงาทะลุกำแพงมาตีแล้วเรา terror นะ <laughs> หวังว่าจะไม่มีนะคะทุกคน ใกล้เสร็จแล้วเครื่องนี้ เหลือเครื่องเดียวเท่านั้น หนทางการที่จะรอดจากเนื้อมือนางแมรี่คนนี้ ใกล้สำเร็จแล้วค่ะทุกคน มา ไปปั่นที่ไหนต่อดีนะน้ำหอมแถวนี้มีเครื่องไหมเนี่ย ข้างหน้านู้นเหมือนจะมี มาค่ะเดินทางไปปั่นต่อ เครื่องเดียวเองอีกนิดอีโคโอ้ยกำลังจะบอกให้อีกนิดนึงยืนอยู่ไม่ได้แล้วนางแบบสุดความสามารถนะฮะทุกคนนางล้มไปแล้วเนาะ มาเดี๋ยวฉันจะเดินทางไปช่วยเองมัน frame rate ตรง frame rate ต่ำในตอนนี้ฮะ นี่ มาค่ะกำลังเดินไปนะจะทันปะวะเนี่ยมัน phase 2แล้วอะ โอ้ my god โอ้ my god จะทันไหมอีโคตั้งนานอยู่นะ ถ้าอุ๊ยนางสาว skill นะทุกคนนางมีตัวทองนะสวยเลยน่าจะเอาเทเลมานะเนี่ย มาแล้วค่ะอีโค มาแล้วมาแล้วโอ้ยเกือบจะไม่ทันนะถ้าเป็นตัวอื่นนี่ไม่ทันแล้วเนี่ยนี่เป็นอีโคนั่งนานเลิศ แมรี่หายไปไหนไม่รู้โอ้ยมันจะเสกกระจกไปป่วนนางน้ำหอมนะคะทุกคน มาค่ะฮิวค่ะ ฮิวเยอะๆอีแพทเนี่ยนะจ๊ะทุกคนแบบ แพร่เชื้อความแพร่เสียทุกคนโดนตีแล้วสาปให้ฉัน <laughs> บอกเลยว่าสาปแมรี่แบบรัวๆนะจ๊ะทุกคนเตรียมตัวรับกรรมได้เลย อีหอยนี่มันตีฉันต้นเกมฆ่าเพื่อนชีวิตหนึ่งแมงสาบกูดิ้นตุย แม <laughs> งสาบกูตายไปแล้วจ้าเอาน้ำหอมปั่นอยู่ตรงนี้เหรอนี่แมรี่ไปไหนวะ ไม่เป็นไรมาปั่นตรงนี้ต่อว้ายโอ้ my god มันมาอีกแล้วอุ้ยเอาไอ้ก่อนน้ำหอมทันว่ะเลิศมากปังไม่ไหวนะ อยู่ดีก็เล่นเก่งขึ้นมาเฉยดีน้ำหอมนี่กูงงนะ เฮ้ยอะไรเนี้ยมาตามฉันเหรอ อะไรอ่ะนี่3 ต่อ 1 อ้าว เอาโอ้ยน้ำหอมกูเลิศมากอุ้ยกดทันตลอดเลยอ่ะเลิศปังไม่ไหว อยู่ดีก็เล่นเก่งขึ้นมาต้นเกมนี่แตกแผลฟรีเลยงง อะไรเนี่ยจะมาไล่ฉันอย่างนั้นเหรอตีอะไรอย่าไม่โดนนะคะหนู ยากกูว่ากูไปเปลี่ยนเครื่องดีไหม แล้วเครื่องก็คืออยู่ไกลกันมากเลยนะเนี่ยด่านเนี้ยโอ้โหแล้วเพื่อนโดนตีแล้วว่า โอ้ my god เครื่องไกลมากเห็นไหมด่านนี้ฉันเกลียดจังเลย ชอบลำไย โอ้โห จูวินอยู่ตรงนี้เขายังจูวินอยู่ตรงนี้ ยังไงฉันอยากกลับมาปั่นนะเครื่องนี้มันก็ได้เยอะอยู่หรือเปล่า โอ้ my god มาเฮ้ยกูมีสาบห้าไว้อยากใช้จะไปไหนคะโอ้ยมันไปอ่ะโอ้ยสาบไม่ทันนะทุกคนแต่ก็ <laughs> ยังได้อยู่นะเมื่อกี้ กะจะให้มันแบบว่าอยู่ตรงนี้สักคนไม่สามารถสลับร่างได้ cancel skill อะไรอย่างนี้ แต่ทำไม่ได้โอ๊ยโอ๊ยมันมาค่ะกูหนีก่อนเลยหนึ่งว้ายอุ้ย นึกว่านันสตีรอสาบ น้ำหอมตุยแน่อีห่านั่นกูว่าแล้ว ทำไมนะเครื่องนี้อีกนิดนึงแล้วคราวนี้ จะไปสาบโอ๊ยไม่ทันไม่เป็นไรกูปั่นต่อก่อนอีโคมึงนี่ปั่นสิ โคอยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นเลยไม่เห็นอีโคอ่ะโอ้ยอีนางนี่นางทำอะไรอ่ะพังเครื่องเหรอ พังเครื่องเหรอนางพังเครื่องมาเหรอโอ้ my god มันสกระจก สาบไปเลย โอ้กดผิดกดผิดโอ้ย สาบเธอเสียใจไม่จากฉัน สาบ อีน้ำหอมอะไรเนี่ยโอ้ยเข้าไม้มามึงเข้าไม้มาว้าอย่านะโอ้ยฉันโดนแล้วไม่นะอย่างนี้มันง้างตีเลยอะ ร้ายนะมึงร้าย อีเนี่ยเครื่องเมื่อไหร่จะเตรียมเนี่ยกูจูกูสุดๆแล้วนะ ยังไงสกระจกแน่อ้าวมันเสกไปไหนวะ อีโคอยู่ตรงนู้นเหรอกูไม่เห็นรู้เรื่องเลยเพื่อนกูอยู่ไหนกูยังไม่รู้แม่ได้ยินสารแน่รู้โอ้ยอย่านะ โอ้ my god ไม่มีสาบแล้ว น้ำหอมกู ไม่นะกูไม่มีสาบแล้วยังไงยังไงตอนนี้วนๆกันไปนะคะ หิวแล้วค่ะกูไม่มีสาบแล้วโอ้ยไปไม่ทันแน่เลย ไม่เคยช่วยใครได้เลย ตายทุกตัวกูช่วยอ้าวน่ะอีห่าเราเพิ่งจุดตอนนี้กูไม่ไหวเลยนะคะนี่อีโค ปั่นชาในขนาดนั้นนะแม่งงอ่ะ นางจุดอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลยตอนนี้คือยังไม่รู้เลยว่าอีโคอยู่ไหนอ่ะตายแล้วค่ะโอเคอยู่นู่นจริงๆด้วย โอ้ my god อีโคนี่เฟสสุดท้ายแล้วปะ ยังไม่ยอมแพ้กูต้องรอด อีนี่มึงเฟสสุดท้ายแล้วใช่ไหมหลุมอยู่ตรงนี้ปะวะ มีไหมโอ้ my god มีหลุมโอ้ my god เย้กูรอดแล้วค่ะบอกเลยกูรอดแล้วรอดแล้วรอดรอดรอดแล้วรอดแล้ว เออ กูรอด แต่เพื่อนตายหมดเลย โอ้ยแต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนตอนนี้ถึงจะแพ้แต่ก็ไล่สาบไล่ support เพื่อนแบบมันสุดๆไปเลยนะจ๊ะทุกคนแบบเลิศนะ เออก็เป็นยังไงกันบ้างจ้าทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ฉันด้วยนะก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าทุกคนบ๊ายบาย